อ่ะมาถึงผู้ท้าชิงรายถัดไปนะครับ รายนี้เล่น Assassin นะอ่าสายระเบิดนะครับ นี่ครับโดนปลดรัวๆครับยังไง มุดมุดหลบ มุดหลบเหรอครับป๊าบโดนโดน Meteor เข้าไปแล้ว Meteor ยังไงเรียบร้อยครับ มามาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องอย่าให้เขาจับทางถูกอย่าให้เขาจับทางถูกถ้าเขาจับทางถูกเราจะแพ้ <laughs> ตอนนี้เขายังจับทางไม่ถูกครับ มันเป็นทีได้เปรียบของเราแล้ว อันนี้ไม่รู้หรือไม่รู้ไม่รู้นะว่าเขาว่ารู้หรือเปล่าว่าของเขาหลุดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เออบางทีมาเล่นใหม่ๆเงี้ย เออไม่รู้นะว่าลุงมันปลดได้นะครับ หลุดนะครับหลุดรัวๆแตกรัวๆหลุดก็แตก เรียบร้อย ถ้าไม่เอาขึ้น shortcut อ่ะเรียบร้อยนะครับมันจะใส่ของไม่ทันนะครับทำให้ โดนรัวๆนะครับ มาครับ Assassin ตอนที่เขาระเบิดเข้าเนี่ย อืม damage ก็ถือว่าเรายังพอรับได้นะก็คือแบบ ไม่ตายภายในทีสองทีอะไรเงี้ยฮะถือว่ายังพอยืนได้ครับสำหรับ Assassin นะ แต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกเหมือนกันว่า ไม่ใช่ Assassin ทุกคนนะครับ มันอาจจะขึ้นอยู่กับของสวมใส่ของแต่ละคนด้วยบางคนอาจจะมีในส่วนที่ซันไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยเออบางคนอาจจะมีในส่วนที่ซันแพ้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ไม่ได้รวมถึงแอร์ทุกคนนะครับ หรือบางทีระหว่างนั้นเนี่ย จะเปลี่ยนของทันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็อยู่ที่ของสวมใส่มาตั้งแต่ต้นด้วยนะครับ แต่ดูเหมือนเขาเริ่มจับทางได้แล้วนะ สังเกตป่ะเริ่มเริ่มไม่ค่อยตายนะครับ นี่มีการล่ามโซ่เราด้วยฮะ อ้าวเราตายแล้วครับเนี่ยฮะแสดงว่าเขาเริ่มจับทางเราถูกแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราเราได้แต้มช่วงแรกๆไปเยอะแล้วนะฮะ ถึงเขาจะจับทางถูกแต่ว่า เออถือว่าเรานำไปก่อนนะ ดูนะครับว่าเขาจะจับทางถูกต่อไหม เริ่มมีการล่ามโซ่นะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ แอดอะแอดอ่า ทุบเข้าไปครับทุบเข้าไปทุบเข้าไป เอาละครับเรียบร้อยครับ และในที่สุดเราก็ถือว่าเป็นผู้ชนะในตานี้ไปนะครับรอผู้ท้าชิงรายต่อไป